สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหเรียมณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
อันนี้
ศรีสวัสดิ์ค่ะ
ที่แม่จุ๊บแข็งแรงแบบนี้สวยสะพรั่งเพราะว่า
ใช่ค่ะ ดีบีนายค่ะโอ้ยเต้นได้ขนาดนี้นะคะอายุ50กว่าแล้วนะคะคุณขาใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะต้อง
ว้าว โอ้ แม่ลดมากนะจริงจริงถือว่าเป็นตำนาน
รับประทานดีวีนาย2เม็ดเท่านั้นค่ะเสริมภูมิต้านทานนะคะเสริมให้คุณถึงบ้านด้วยโปรโมชั่นดีๆที่มียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองคุณจ่ายเพียง990
ค่ะ อืม
บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรี4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟกระชายขาวอีก10ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่แทนได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรี8กระปุกแถมคอลลาเจนอีก20ซองกาแฟกระชายขาวอีก20ซองคุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วค่ะ 026669456 สแกน
ค่ะ ใช่
QR Code หรือว่า
อืม
add ไลน์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
เอาละค่ะข่าวแรกนะคะเราไปดูนางเอกค้างฟ้าดีกว่า
ใครฮะ
ดาวค้างฟ้าตัวจริงพี่แอนสิเรียมนั่นเองค่ะเราก็จะไปถามถ่ายถึงการผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์นะคะซึ่งถ้าใครติดตามโซเชียลของพี่แอนก็จะเห็นแกก็จะมีแบบคลิปเต้น
อ่า ว้าว อืม ค่ะ
ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะพี่แอนบอกว่าจริงๆแล้วอยากทำแต่ว่าทำทำเป็นทำทำหยุดหยุดแต่ว่าตอนนี้ละครืปิดกล้องหลายเรื่องนะคะก็เลย
ค่ะ อ ม ค่ะ
มาทุ่มเทตรงนี้
อืม
เราไปถามความรู้สึกดีกว่ายูทูบเบอร์สุดสวยน้องใหม่ไฟแรงคนนี้เขาจะทำยังไงเขาจะมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจกันบ้างไปฟังเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะก็ผ่านไปสักพักแล้วล่ะค่ะแต่ว่าแบบว่าทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำจริงจังแต่แบบพอปิดกล้องละครอะไรเงี้ยค่ะก็มีโอกาสได้แบบไปก็เลยทำไปแบบว้าววิววาวฟิวฟาวนิดนึงไปเที่ยวที่ไหนเป็นไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบเลยที่ไม่ต้องซีเรียสมากอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้มันก็มีแต่ละข่าวก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เครียดๆกันทั้งนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็แบบกดมาดูอะไรที่มันแบบว่าไร้สาระบ้างอะไรเงี้ย <laughs> ความอารมณ์ดีความชอบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เที่ยวไปเรื่อยค่ะก็ได้ค่ะ สนุกนะคะแอนว่ามันก็ได้เป็นตัวเองดีแล้วก็คือบางคนก็มองว่าบางทีแบบโอ๊ย ไม่ต้องทำหรอกเราอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่บางทีแบบการที่เราได้แบบสานฝันหรือทำอะไรที่เราชอบในส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยแอนว่ามันก็ไม่ผิดนะเพราะทุกคนก็มันเป็นสิทธิ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ใครชอบดูก็ดูอะไรอย่างเงี้ยใครไม่ชอบก็ <laughs> ดูอะไรที่มันมีสาระมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็แบบฝึกหัดอยู่แบบเป็นกองแบบว่ากองถ่ายแบบส่วนตัวของเรา5 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบง่ายๆสคงส ใช่สคริปต์ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาง่ายๆ <laughs> ทุกคนก็รออันใหญ่เลยค่ะเหมือนเขาจะมาแล้ว แฟนๆน้องๆอย่างเงี้ยค่ะก็เอ็นดูแม่ค่ะแบบว่าแม่อยากถ่าย YouTube ก็แบบ <laughs> เอ็นดูนิดเข้ามาติชมค่ะพี่ปิ่นก็มาเรียกค่ะตอนนี้ค่ะเราต้องไปแล้วล่ะค่ะ <laughs> โอเคได้ค่ะช่วงนี้ก็ปิดกล้องละครนะคะก็อาจจะแบบมีผลงานออกมาให้เห็นเยอะนิดนึงในเรื่องของแบบว่าออก YouTube พาไปเที่ยวเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะช่อง แอนซีเรียมนะคะขอบคุณค่ะ
ว้าว
ติดตามด้วยนะคะช่อง YouTube ของพี่แอนก็คือแอนสิเรียมตรงตัวแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยน่าติดตามนะคะเคยเข้าไปดูแล้วอุ้ยแซ่บ
อืม ค่ะ จริง
แซ่บจริงค่ะ
แล้วแกสวยแม่50แบบเสียเหมือนแม่จุบเลยเสียมาก
เสียจริงค่ะ อ่ะมาหนุ่มคนนี้ค่ะพระเอกคนนี้เลยค่ะตอนนี้ฮอตมากๆค่ะกองทัพพีคค่ะหลังจากจบไปแดนทูเลิฟให้รักพิพากษานะคะละครติดแน่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นละครแม่เลี้ยงเขาบอกว่าละครแม่เลี้ยงเนี่ยเป็น
ค่ะ โอ้ อืม กับเบลล่า ค่ะ
romantic comedy ส่วนนะคะดุจอัปสรนี่ก็โอ้โหดราม่าจ๋าเขาและอีกเรื่องนะคะแสนรักค่ะเขาก็บอกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าฮอตแบบหลายเรื่องเขาก็บอกว่าพลังเนี่ยมันหมดไปนะหมดไปกับอะไรคะดราม่าเขาก็บ้อกบู๊อ่ะมันก็ต้องใช้แบบว่าเหมือนร่างกายแล้วก็ใช้แบบ
ค่ะ อื ม อืม ฮอตมากเลยนะแม่โอ้ค่ะ ค่ะ โอ
energy ต่างๆส่วนดราม่ามันก็ใช้อารมณ์ข้างในมันยากง่ายยังไงนะคะแล้วน้องพีคเขาดูแลนะคะเกี่ยวกับเรื่องบทบาทการแสดงแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกองทัพพีคกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ได้เลยครับแม่เลี้ยงครับ ก็จะปิด จะปิดกล้องแล้วแหละอ่ะใช่ครับผมใกล้จะปิดกล้องแล้วก็เหลือณตอนนี้ปัจจุบันเหลือแค่วันเดียวคิวเดียวสุดท้ายครับผมได้ชมกันเร็วๆนี้หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกทีดีกว่าให้เป็นกำลังใจให้พวกเราสนุกดีครับสนุกเพราะว่าตัวละครก็ค่อนข้างต่างเพราะว่าตอนนั้นพี่ก็ถ่ายเรื่องนี้พร้อมกับดูดับสอนด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนพอดูดับสอนปิดกล้องก็มาโฟกัสเรื่องนี้แล้วเหมือนความเข้มข้นของเรื่องนี้มันเยอะมากจริงๆครับก็เหมือนแบบที่บอกไปว่า dialogue พูดอย่างหนึ่งแต่มันอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยครับผมดูดับสอนจะเป็นดราม่าโรแมนติกแบบจ๋าๆเลยแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะมีความโรแมนติกแต่ว่ามีความสืบสวนสอบสวน ครับใช้สมองตลอดเวลาโอ้ตัวละครยากด้วยครับแล้วก็รวมถึงทั้งแบบ เหมือนตัวละครต้องคิดตลอดเวลา ทำให้เราเล่นแล้วแบบโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพอสมควรเวลาที่เราคิดอะไรตลอดกลับไปไม่เครียดครับหลับสลบเลยครับผมก็คือใช้พลังงานเยอะใช่แล้วก็เรื่องนี้ก็จะมีบู๊ด้วยอะไรเงี้ยครับ อันนี้แบบว่าแอบกระซิบแอบกระซิบนิดนึงครับก็มีทั้งบู๊ด้วยแล้วก็มีทั้ง เคมีใหม่ๆน่ารักน่ารักด้วยอะไรเงี้ยครับชอบมากกว่าใช่ป่ะฮะ อืมพี่รู้สึกว่ายากคนละแบบบู๊อ่ะใช้ทั้งร่างกายแล้วก็ ส่วนโรแมนติกดราม่ามันใช้อารมณ์ข้างในแล้วก็ความซับซ้อนของอารมณ์อะไรเงี้ยครับแต่ถามว่าชอบชอบอันไหนพี่ได้หมดเลยไม่ซีเรียสแต่ชอบ romantic comedy สุดครับไม่รู้สิพี่รู้สึกพี่แบบปกติเป็นคนแบบเฮฮาอยู่แล้วแบบ ชอบแบบอะไรตลกตลกอะไรเงี้ยครับ romantic comedy มันก็น่ารักน่ารักดีแล้วก็มีความ comedy ก็มันได้ผ่อนคลายด้วยอะไรเงี้ยครับบางทีแบบ บู๊กันอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห คนที่เขาเล่นบู๊ได้นี่คือเขาก็ร่างกายแข็งแรงมากมากๆเลยอะฟิตครับฟิตเตรียมร่างกายก็หลังจากปีที่แล้วที่พี่แบบป่วยด้วยอะไรเงี้ยพอมาตอนเนี้ยร่างกายเหมือนแบบได้ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆกลับมาเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยฮะ
เตรียมร่างกาย ตอนนี้มาอะไรมา
ตอนนี้ firm ครับตอนนี้ six pack มาหรือเปล่าไปติดตามกันดีกว่ามีต่างกัน
เออเออยังไงยังไง
โอ้ในชีวิตในละครก่อนแล้วกันเขามีความแบบมีความสดใสน่ารักน่ารักโกโก้อะไรเงี้ยครับก็จะเป็น feel แบบว่าคู่ขากันเราคิดอะไร
ใช้คำว่า
คู่ขาคู่ขาเราเขาคิดอะไรมาปุ๊บเราก็คอยคิดให้อะไรเงี้ยครับเราคอยคิดเอ้ยอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าในชีวิตจริงตีกันทั้งวันครับ
ตีกันทุกวัน
ตีกันทั้งวันจริงๆครับผม
ใครเป็นคนเริ่มคะใครเป็นคนเริ่ม
พี่อุ้มสิ
อ๋อเหรอ
ใช่
อืมเพราะเขาเป็นพี่อะเนาะ
ใช่แล้วเขาสัมภาษณ์เขาจะบอกว่าพีคเป็นคนเริ่มเชื่อดิ
อ๋อ
นะไม่เชื่อดิแน่นอน
เออเป็นยังไงคือเคมีมันได้เจอกันครั้งแรกก็คือมันแบบว่าโบ๊ะบ้าตีกันได้เลยเหรอ
คือเราเจอกันมาก่อนอยู่แล้วในช่องครับแล้วก็ในเรื่องใจพิสุทธิ์
อืม
พี่ก็เจอเพราะว่าพี่เล่นเป็นพี่ชายใหญ่อะไรเงี้ยฮะพอมาเจอกันเรื่องนี้แล้วแบบยิ่งได้รู้ว่าตัวตนเขาเป็นยังไง
อ่า
โอ้โหแบบบันเทิงมากในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับเจอกันวันแรกก็
อืม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วไปมาจนปิดกล้องตีกันทั้งวัน
ตีกันทั้งวันเอาแล้วอย่างเงี้ย
ครับในฐานะที่นักแสดงเราก็ทำได้แต่มันก็จะมีฉากที่แบบมองหน้ากันก็หลุดพรวดออกมาอะไรเงี้ยครับ พี่แอนซีเรียมจะรู้ดี
เออ
พอเขามองหน้าพวกเราสองคนแล้วเขาก็หลุดเขาก็ขำครับผม
แต่รับรองว่ามีซีนให้แบบฟินจิ้นแน่นอน
มีฟินน่ารักกุ๊กกิ๊กแน่นอนครับ
ละครเยอะ
จริงนะคะ
3 เรื่องอ่ะ
แต่ว่ายังหล่ออยู่เหมือนเดิมนะคะฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ